อุ้นโอ้อุู้คามมัใสให้น้าเลยได้โบป่าเด้ได้ยุกโอ้เจนหนึงดปลาคอโอู้กสามโตปลาคอัวหนึ่งมาได้เช้านี่บอ ได้แต่ผักขาวมาได้เช้านี่บ่เออตากฝนเลยวัวปลาแมงปลาบ่ได้วัวปลามาได้เช้านี่ตี โอ้นามนี่เนาะลนมาโอ้แม่นน้อยๆเหยียบเข้ามดไม่ยังป่าบ่ปลาคอบ่ปลาคอบ่คอแล้วแถวนี้ไผ่กบโตตึกอันนี้เป็นทางได้นี่ปลายังไปมาเข็ง ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ทุกคนในชมแห้งข้ากเลยปีนีแล้วก็แต่ละปีบริท่วมขนาดนี้บร่ได้ไหลเข้ามายีบเข้านนแบบน,นี้แต่ละปีนะมีแต่วางนี่เลืกอกเลึกกกะลีน้มวันนี้ ปลาถึกตอนมะนะปลาถึกตอนมะเออไว้จรงนั้นกะบกแ่ะเอาเลยโอ้อ โอ้แน่นหนอนขนาดตีลังกาพร้อมอุ่นเด็กน้อยกำน้ำกันเท่านี้แหละโดนน้ำโดนขู่ลิน อุ่นอุ่นโอ้ปุ้มไปแล้วอันนี้ โดดลงแล้วก็ไปขึ้นโดดอีกโดดลินอยู่นี่แหละบนมือเด็กน้อยลินน้ำไหลขึ้นแลไวเอ่อ